กูต้องเอาของที่ไหนได้
เออ เออ เอาริวเอาริวริวเอาริวริวเอาริวเล่นถ้ามันดีเสร็จแล้วก่อนเอาริวเล่น เออเออไปไปไปกินมาม่ำไป เออย่ามาม่ำให้ริวหน่อยครับ เออ
อันนี้มาลำชอบเลย
เออกินหนวดมาม่ำให้กัน
เหลือทางเจ้า
ไป
เอาขึ้นมาขึ้นมานี่นี่ขึ้นมา
ไปไปนอนกินตรงนู้นไปนอนกินตรงนู้นเออไปไป เออไป เออนอนลงกินเลยนะครับ เออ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 โอ๊ยเออเออ ถ้าแต่นอน ลงลงลงในหนูไหนกันมาชออย่าไปกวนชาลิวให้ชาลิวมามาชอมา มันไปกวนเขาแล้วมันกวนย่าไปกวนชาลิว พอชาลิวกินนมนั่น นี่มาเล่นตรงนี้นี่ มาเล่นตรงนี้
จอยให้มันแย่งกันหลุดจอย
เอาชาลิวกินนมมันยังว่าคอยกินนม เออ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  อืม
จอยมันนั่งคอมแล้ว
ไม่ได้ จะดูอะไร ไม่ได้ เล่นไม่ได้ เปียะ เปียะแล้ว เปียะ เปียะ มันดูดีบักคักเลยเด้ เออมันขอหอดมัน ว่าอย่างนี้มัน เออเออเออ เออ เออ เออ
จอลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นแล้ว จอ ลุกแล้ว
มันอยู่ปิดที่อย่างนี้ จะหลาย สีใส่ยี่ก่อน มันดูดีบักคักเลยเด้ เออ
ที่มือยังไปตรวจเขาเลยเนี่ย
แน่แน่แน่
เอาไหมนี่มาเอา มาเอา
ลามาเอามาแล้วลูกเร็ว มามามา
น่ะ นี่ สีหยาดเขาแม่แม่เบิ่งอันนี้ว่าเอาสีหยาดเขา โอ้ กับป๊าป๊าเลยในห้องเลย ไปเดินไปเอากับป๊าป๊าให้ชาลิวเร็ว ไปไปเอาผ้านุ่มกับป๊าป๊าในห้องมาให้ชาลิว เดินไปเอากับป๊าป๊า ไปเรียกป๊าป๊าอยู่ห้องเอาผ้านุ่มบอกงี้ ไป เดินไปเอากับป๊าป๊าเอาขอผ้านุ่มหน่อยว่าอย่างนี้ เอาผ้ามาให้ชาลิวนะ เอาผ้ามาให้ชาลิว
นะกินกันอยู่
โอ้โหแม่ไม่จะกินแม่ Sure. What do you want? คือหลายลูกหน่อยสีฟ้า ละ
โอ้ยโอ้ยกินมาดี